สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนครับมาดูปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมดนะครับ total reflection นะครับ อาจารย์เคยดูคลิปของ Khan Academy Khan Academy นะครับใครใครเคยไม่ไม่รู้จัก Khan Academy เนี่ยอาจารย์แนะนำเลยนะครับ Khan Academy นะครับ มันเป็นเว็บไซต์ของคนชื่อคานที่เขาทำเขาสอนฟรีนะครับสอนฟิสิกส์คณิตศาสตร์สอนวิชาต่างๆตอนนี้มีเยอะแล้ว มีการแปลมาเป็นภาษาไทยด้วยหมายถึงซับไตเติลนะครับ ตัวคานเองเนี่ยสอนดีมากมีครั้งหนึ่งอาจารย์เข้าไปดูการสอนของเขาเขาสอนเรื่อง การหักเหแหละชอบมากนะครับ คนก็เลยจะยกมาสอนพวกเราแบบนั้นบ้างนะครับ อาจจะไม่ดีเท่าคานแต่ว่าก็ลองดูนะครับ นิสิตลองจินตนาการนี่นี่เป็นถนนนะครับถนน ความรู้เดิมของเราก็คือ n เนี่ยคือดัชนีหักเหนะมันขึ้นอยู่กับความเร็วแสงหารด้วย v หมายความว่าเรานิยามตัวนี้ขึ้นมา นั่นหมายความว่าถ้า n มากเนี่ยนั่น v v ช้าเพราะ c เป็นคงตัวถูกไหม n มาก v ช้าใช่ไหม ถ้า n น้อยนะ n น้อยแสดงว่า v มันเร็วอ่านั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่า ตัวกลางที่มันมี n มากๆอ่ะ คลื่นมันจะวิ่ง วิ่งวิ่งได้ช้า นะครับ ตัวกลางที่มี n น้อยๆ ก็คือดัชนีหักเหน้อยๆคลื่นมันจะวิ่งได้เร็วนั่นเองนะครับอันนี้อาจารย์จะยกตัวอย่างถนนนะเขายกตัวอย่างถนนถนนเนี่ยมันรถวิ่งสะดวกไหมครับรถวิ่งสะดวกนะ รถวิ่งสะดวกถนนเนี่ยรถวิ่งสะดวกพอรถวิ่งสะดวกปั๊บเนี่ย เอ็น หนึ่ง ก็คือดัชนีหักเหของถนนเนี่ยมันต้องน้อยอ่ะน้อยกว่าน้อยกว่าโคลนนะสมมติว่านี่โคลนโคลนอยู่ข้างถนนนะครับ โคลนรถวิ่งในโคลนมันวิ่งยากอยู่แล้วเพราะ เอ็น สอง เนี่ยมันจะมากกว่า เอ็น หนึ่ง โอเค เอ็น สอง มากกว่า เอ็น หนึ่ง เพราะรถมันวิ่งยากกว่าใน เอ็น สอง อ่าคอนเซ็ปต์แบบนี้ครับ แล้วก็มีรถคันหนึ่งครับวิ่งมาเป็นรถฝรั่งด้วยอ่ะเพราะพวงมาลัยอยู่ทางขวา พวงมาลัยอยู่ทางซ้ายนะครับวิ่งเลนขวามา <laughs> ความจริงทำไมต้องรถฝรั่งนะเอารถไทยนี่แหละนะวิ่งทางซ้ายมานะครับนี่รถมีสี่ล้อนะครับ ทันทีทันใดนั้นนะครับ เขา ล้อก็เสียหลัก ล้อแตกอีกข้างหนึ่งปรากฏว่ารถสะบัดกึบกับกึบกับมาเจอแบบนี้ครับวินาทีนั้นเสี้ยววินาทีนั้น ล้อด้านขวา ล้อหน้าขวาเนี่ยมันแตะกับโคลน ล้อหน้าซ้ายอยู่บนถนน ล้อสองสามล้อนี่ไม่แตกแต่ล้อเนี่ยแตก จริงๆไม่ต้องล้อแตกก็ได้เนาะเออไม่ต้องล้อแตกก็ได้ <laughs> เอาเสียหลักก็แล้วกันเสียหลักก็แล้วกัน แต่ประเด็นคือไอ้ล้อหน้าขวาเนี่ยมันแตะกับโคลน นะครับแตะกับโคลน นะ คำถามคือ ไอ้รถคันนี้มันจะวิ่งทางไหนพวกเราคิดตามอาจารย์นะครับ มันจะฉลับไปทางไหนถ้าเกิดว่าอาจารย์วาด แนวตรงนี้นะเป็นแนวของรังสีตกกระทบอ่าเป็นแนวของรังสีตกกระทบ นะครับ มุมตัวนี้ถ้าตรงนี้เป็นแนวรังสีตกกระทบมุมตรงนี้ก็ย่อมเป็นมุม ตกกระทบใช่ไหมเซต้าหนึ่งใช่ไหม คำถามคือไอ้ แนวของรถรถมันจะวิ่งทางไหนระหว่างมาทางนี้ หรือ มาทางนี้ มาทางไหนทางไหนหมายความว่าไงหมายความว่าไอ้เซต้าสองเนี่ยนะครับ มันจะมากหรือน้อยกว่าเซต้าสองเนี่ย มันจะเป็นมุมนี้หรือเซต้าสองจะเป็นมุมนี้ มากกว่าหรือน้อยกว่า เซต้าสองจะมากกว่าเซต้าหนึ่งหรือเซต้าสองจะน้อยกว่าเซต้าหนึ่งพวกเราคิด ลองคิดดูครับ หลายคนก็จะผุดกฎสเนลขึ้นมาแล้วใช่ไหมวิธีการคิดของพวกเราใช่ไหม พูดเรื่องสเนลก็คือไซน์เซต้าหนึ่งส่วนไซน์เซต้าสอง เท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง ใช่ไหมสลับกันใช่ไหมถ้า เอ็น สอง มากเซต้าหนึ่งก็ต้องมากถูกไหม เอ็น สอง มากเซต้าหนึ่งมาก อันนี้ เอ็น สอง มากเซต้าหนึ่ง เซต้าหนึ่งเป็นไงมาก N เอ้ย เอ็น สอง มากเซต้าหนึ่งมากกว่าเซต้าสองถูกไหมเนี่ย เอ็น สอง มากกว่าเซต้าหนึ่งเซต้าหนึ่งมากกว่าเซต้าสองอันนี้โอเคคิดแบบนี้ก็ได้ครับ ก็ได้ข้อเฉลยเหมือนกันแต่ พวกเราลองจินตนาการง่ายๆครับนิสิตมองความเป็นจริงจำปรากฏการณ์ ล้อมันแตะโคลน ล้อขวาหน้าแตะโคลนในขณะที่ล้อซ้ายมันยังไม่แตะโคลนมันยังวิ่งสะดวกใช่ไหม ล้อซ้ายเนี่ยมันยังวิ่งสะดวก เนี่ยมันยังวิ่งสะดวกมันก็เลี้ยวมาทาง ทางนี้สิ ใช่ไหม ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยไม่ถูก อาจารย์ดึงออกมาลบเลยนะครับไอ้ตัวเนี้ยไม่ถูก เพราะว่าไอ้ล้อขวาหน้ามันแตะโคลนมันก็หมุนยากไอ้ล้อซ้ายมันยังไม่แตะโคลนมันก็หมุนก็เหวี่ยงมาทางนี้ก็สอดคล้องกับกฎของสเนลที่บอกว่าเซต้าหนึ่งจะต้องมากกว่าเซต้าสองถ้า เอ็น สอง มากกว่า เอ็น หนึ่ง โอเคไหม อ่า นั่นก็คือเซต้าสองจะต้องน้อยกว่าเซต้าหนึ่งนั่นเองเพราะว่าเซต้าหนึ่งมากกว่าเซต้าสองไง นะครับ โอเค โอเคนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมดนะครับจากตัวอย่างนี้นะคราวนี้นะ ถ้าเกิดอาจารย์มองสลับกลับข้าง มองสลับกลับข้างยังไง มองแบบนี้ สมมุติรถ คันนี้อันนี้ถนนใช่ไหม อันนี้โคลน เอาละรถควายเหล็กคันหนึ่งคราวนี้ ควายเหล็กคันหนึ่ง วิ่งมาชนเนี่ยปั๊บ รถไถนาเดินตามเนี่ยครับวิ่งมา วิ่งจากโคลนขึ้นไปจะขึ้นถนนเอาละนะครับ นี่รังสีตกกระทบเป็นแบบนี้ นะครับซึ่งรังสีตกกระทบเราก็ต้องทำมุมกับแกนตั้งฉากกับผิวใช่ไหม นั่นก็คือมุมนี้ก็คือมุมเซต้าหนึ่ง เพราะฉะนั้น n นี้ก็คือ เอ็น หนึ่ง อันนี้คือ เอ็น สอง ถนน ในกรณีนี้ เอ็น หนึ่ง เป็นไงครับ เอ็น หนึ่ง มากกว่าหรือน้อยกว่า เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง มากกว่าเพราะว่ารถมันเคลื่อนที่ยากบนนี้ถูกไหม มันเคลื่อนที่ยากบนนี้ นะครับ อ่า ทันทีที่ล้อซ้ายของไอ้ควายเหล็กเนี่ยแตะบนถนนปั๊บมันก็วิ่งเร็วดิถูกไหม ล้อซ้ายแตะบนถนนมันก็วิ่งได้คล่องดิเห็นไหมมันก็จะเลี้ยวไปทางนี้ เห็นไหม เลี้ยวไปทางที่ ก็ล้อซ้ายอ่ะมันมันหมุนเร็วกว่าไงล้อขวายังจมอยู่ในโคลนมันก็บิดไปทางเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจใช่ไหมว่ามาทางนี้มาทางนี้ก็คือไอตัวเซตาสองเนี่ยจะเห็นว่าเซตาสองเนี่ยมากกว่าเซตาหนึ่ง เห็นไหม ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยเซตาหนึ่ง มากกว่าเซตาสอง กลับข้างกันเพราะว่าเราวิ่งลงมานี่เราวิ่งขึ้นไป นะครับเนี่ย เซตาสองมากกว่าเซตาหนึ่งโอเคไหมเป็นไปตามกฎของ Snell Snell ใช้ตัวนี้ก็ได้ ไซน์เซตาสองไซน์เซตา เอ่อไซน์เซตาหนึ่งส่วนไซน์เซตาสองเท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง ในกรณีนี้ เอ็น หนึ่ง มันมากกว่า เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง มากกว่า เอ็น สอง เพราะฉะนั้นไอ้เซตาสองต้องมากกว่าเซตาหนึ่ง โอเค ชัดเจนนะครับ นิสิตคราวนี้จินตนาการต่อ ถ้าสมมุติว่า ไอ้เจ้ามุมเนี่ยครับ มุมเซตาหนึ่งเนี่ยใหญ่ขึ้น มันจะเปลี่ยนยังไงครับ มุมเซตาหนึ่งใหญ่ขึ้นก็จะฉลับอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะมาฉลับอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ เนี่ย ปั๊บ ไอ้นี้ก็ต้องมากกว่าถูกไหมก็ต้องมาอย่างนี้ถูกไหม มาอย่างเงี้ย ถ้ามันใหญ่ขึ้นถึงจุดค่าหนึ่งสมมติเซตาหนึ่งนี่ใหญ่ขึ้นถึงจุดนี้ปั๊บนี่เลย เนี่ยสมมุติว่าเซตาเนี้ยนะ เซตาหนึ่งใหญ่ขึ้นถึงจุดนี้ แล้วทำให้ จำปรากฏการณ์นะสัญลักษณ์ ไอเนี่ยมันไม่หลุดออกไปบนถนนเลยครับมันวิ่งเลียบ อยู่ในโคลนนี่เลยวิ่งไปแบบนี้เขาเรียกว่ามันไม่หลุดเข้าไปเลยมันสะท้อนกลับหมดเลยเขาเรียกว่าปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมด ไอ้เส้นสีเหลืองเนี่ยแล้วเขาก็ตั้งชื่อไอ้ตรงนี้ว่าเป็น เซเซเซตาซี ซีย่อมาจาก critical ที่แปลว่าวิกฤต critical critical angle แปลว่ามุมวิกฤต โอเคนะมุมวิกฤต มุมวิกฤตคือมุมอะไรคือมุมที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมด คือมุมตกกระทบที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมดนี่คือมุมวิกฤต แล้ว มุมหักเหเป็นเท่าไหร่ครับดูจากภาพ ดูจากภาพเราจะรู้เลยว่ามุมหักเหเท่ากับ เก้าสิบองศานั่นเองนะครับ เซตาสองเท่ากับเก้าสิบองศา นี่คือปรากฏการณ์เราก็สร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาว่าเออเราแบบนี้นะเรียกว่าปรากฏการณ์ซ้อนกลับหมดนะมุมตัวนี้ก็จะกลายเป็นเก้าสิบองศานั่นหมายความว่าถ้าแทนลงไปในสเนลครับเซตาหนึ่งเป็นเซตา C ใช่ไหม เซตาสองเป็นเซตา พายส่วนสองใช่ไหมพายส่วนสอง เท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง นี่เป็นดัชนีหักเหนะครับเราต้องดูว่าเป็นวัสดุอะไร นะครับแต่ที่แน่ๆเราก็รู้เลยเนี่ยจากคณิตศาสตร์เซตา C ก็คืออะไร เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง ไซน์พายส่วนสองก็คือหนึ่งถูกไหม นั่นหมายความว่า เซตา C เราก็หาได้โดยการกดเครื่องคิดเลข arc sin ออกมา จบ โอเคไหมครับ นี่คือปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมดสิ่งที่ต้องรู้คือมุมวิกฤต สิ่งที่ต้องทำได้คือหามุมวิกฤตออกมาได้ หรือว่าถามซอกแซกไปก็วนอยู่ตรงนี้ ถ้าให้อะไรนะดัชนีหักเหมานะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้สวัสดีครับ